สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับจ่าสายฟ้ากะจะพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายตลาดนัดโคกระบือที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับกะตรงกับเสาร์วันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 ครับอาทิตย์ว่าพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคาควายเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่ลูกหรือว่าแม่สาวหรือว่าบ่าวน้อยครับพร้อมทั้งได้พี่น้องครับได้เช็คราคาแต่ละพื้นที่ว่าราคาควายสิขึ้นสิลงนะครับเนาะสำหรับจ่าสายฟ้ากับบ่มีอย่างมากมายก็จะพาพี่พาน้องได้ย่างบ่มันจากการซื้อการขายเลยสำหรับพี่น้องที่เขามาแล้วก็ฝากพี่น้องครับ กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับผม ครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวแรกที่อยู่ด้านหน้าผมนี่เนาะสวัสดีครับพี่พ่อ
ครับ
ครับได้มาจากตัวเนาะมื้อนี้
ได้กล้วยมาตัวหนึ่งได้งัวมาแม่กับลูก
โอ้ครับตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ละ
จักปีจักเดือนเหรอครับกล้วยตัวนี้
กล้วยมันได้ลูกสองตัวแล้ว
ได้ลูกสองตัวนะครับ สูงอยู่เท่าไหร่พี่พ่อ
สูงประมาณ137ละ
สูง137ได้ลูกมาสองตัวเนาะท้องบ้างปะ
ท้องกับ อาจสิว่างอยู่แล้วครับเพราะว่า
อาจสีว่างเนาะ
ของหรือว่ามันติดมาเราก็บ่รู้
ครับ
เพราะว่า
บ่ประกันว่าท้องเนาะ
แม่นครับ
บ่ประกันว่าท้อง ครับสูงอยู่137ประกันได้ว่าท่าน เปิดไว้ที่ราคาไหนพ่อ
เปิดไป37
เปิดไว้ที่37นะพี่น้องนะเมื่อซื้อไปรุ่นเอานี่ครับ
โอ้ดีๆนั่นล่ะ
นี่ครับนี่เบิ่งต้นเบิ่งโต เปิดไว้ที่37ฝากเบอร์โทรไปพี่น้องเขาในบาทนี่
095
095
214
214
8429
8429ครับพี่น้องจากทางไหนเนาะ
ผมจากจังหันครับท่องสาพ่อท่องสาจังหัน
พ่อท่องสาจากจังหันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับจริงกังเอามาได้ราคายังต่อรองดีอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมมันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว เพิ่นเบิ่งกันอยู่บ่ โอ้ยงามเพิ่นเบิ่งราคากันอยู่ครับ เดี๋ยวจังจะมาเบิ่งมา โอ้ เอาเพิ่นว่างแล้วครับ นี่ครับ ลูกพ่อใดน้อนี่ ไอ้ บ่มีใบน้อจักปีจักเดือนเหรอว่าจักเดือนครับนี่13 เดือนความสูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่สาวน้อยนี่125บวกเด้อพี่น้องเด้อ ครับเนี่ย บ่รู้ว่าพอใดครับแต่ว่าส่งคือครับงามงามครับ พี่น้องเปิดไว้ที่ราคาใด25,000สำหรับกล้วยงามตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ฝากเบอร์โทรไปให้นะ
080
080 061
8276
8276พี่น้องจากทางไหนเนาะ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ครับจริงกังราคายังต่อรองได้อีกเนาะ
ครับ
ครับผมมันครับ โอ้ เอา สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยหรือสาวใหญ่นี่
สาวน้อยครับ
สาวน้อย จักปีจักเดือนละ
ปีกว่านี่แหละครับ
ปีกว่าเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
แล้ว 130
แต่ 130 เนาะ ลูกพ่อใดเนาะ ลูกเบิ้มจูเนียร์ครับ นี่ครับ ควายปีกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เปิดไว้ที่ราคาใด
17,000
17,000 ครับ สำหรับควายงามตัวนี้เนาะ ครับ ซื้อไปพัฒนาเอาพี่น้องครับ เอาฝากเบอร์โทรไปนะ
094
094
539
539
4445
4445 ครับ พี่น้องจากทางไหนเนาะ
สารคามเขาเลย
สารคามครับผม มันครับ สวัสดีครับพ่อ แม่ลูก
ครับ แม่ลูก
แม่ลูก แม่ลูก ลูกเถิก
เออ ซื้อแต่มันเป็นสาวพุ่น 53,000
ตัวนี้นะ
เออ
ซื้อแต่เป็นสาว 53,000
ขาย 21,500 นึงเนี่ย
ทั้งลูกนี่บ่
ทั้งลูกเลยล่ะ
โอ้ 20,000
มันสิไปขายไปก็ค่าเที่ยงเนี่ย
ครับ 21,500 เด้อ มึงควายแม่ลูกนี่ บ่ทันมีเนาะในท้องเนาะ
บ่ครับ ควายลูกแรกมันขึ้นแล้วครับ บ่ทันได้ทับ
ครับ อ้าว 21,500 ฝากเบอร์โทรไปนะ
เออ เบอร์โทรเบอร์ใดเนาะทีนี่ เบอร์โทรก็ 094
094
682
682
682 2338
2338 ครับ ครับ
จะเลี้ยงครับ ควายลูกแรก
ครับ ลูกแรกเนาะ เอา นี่เด้อ สำหรับพี่น้อง
แม่ใหญ่แม่อ้วน
ครับ ถ้าสนใจ กิงกังกันเข้ามาได้
ครับ ครับ
ไปเบิ่ง
มาแม่ลูก ผู้ใดสิซื้อมาซื้อแล้วนี่ครับ ขายที่
โอ้ ขายเลย
พ่อศักดิ์ได้แม่ตัวมื้อนี่
มาสองตัวครับ ขายตัวหนึ่งแล้ว
ตัวนี้เหลือตัวเดียวนี่บ่ ตัวเถิกเนาะ จักปีจักเดือนนี่
ปีกว่านี่นะครับ
ปีกว่า สูงเท่าไหร่ครับ 120 กว่าครับ โอ้ อัตลักษณ์ชัดเจนเด้อ สำหรับผู้มักควายไปเลี้ยงครับเนี่ย ครับ เบิ่ง
สายเซิง
สายเซิงครับ อัตลักษณ์ชัดเจนงามครับ ครับ นี่ เอาเปิดไว้ราคาใดพ่อ
17,000 ครับ
17,000 เนาะ ราคาพอฟังเบาๆ นะพี่น้องเด้อ ครับ ต่อราคายังต่อรองได้อีกนะครับเด้อ ฝากเบอร์โทรนะครับ
3
050
63
063
002
002
5722
5722 ครับ พ่อศักดิ์วาปีเนาะ ครับผม
ก็สมศักดิ์ศรี
อ้าว มาเบิ่งฟังทางนี้ แม่นเบิดบ่ไอ้ ของไอ้เบิดบ่
บ่ครับ
ของเพิ่นเบิดบ่ มาไกลเพิ่นบ่ อ๋อ ได้มาตัวไอ้มื้อนี่
สองตัวครับ
สองตัวนี่เนาะ เบิ่งตัวแรกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตัวแรกนี่ลูกพ่อใดน้อนี่
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญครับ จักปีจักเดือนไอ้
ตัวนี้มัน 7 เดือนครับ
7 เดือนบ่ โอ้ย ควาย 7 เดือนพี่น้อง สูงอยู่
23
สูง 123 ครับ นี่ควาย 7 เดือน นี่ครับ อย่างงามเลยพี่น้อง เปิดไว้ราคาใดครับตัวแรกนี่
25,000 ครับ
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่ 25,000 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตัวสอง ตัวสอง บาดนี้ตัวสองมาเบิ่ง สวัสดีพ่อ ครับ ลูกพ่อใดครับตัวสองนี่ โอ้ ครับ เป็นควายเถิก
123
สูงไป สูงส่ำกันเลยเนาะ
อายุ 8 เดือน
8 เดือน ครับ เปิดไว้ที่ราคาใดครับ ตัวเถิกน้อยนี่
ตัวเถิกน้อยนี่ เปิดไว้ 15,000 5,000 ครับ
10,500 5,000 ฝากเบอร์โทรไปนะ
099 ครับ
099
040
040
1001 ครับ
1001 ครับผม มันหมานครับ
มันไทยคือมันเวียดคือ
ผมจับกะจังเลย สวัสดีครับพ่อ แม่ลูกบ่นี่
แม่น
แม่ลูก ลูกเพิ่นนี่พ่อใดครับ
ลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่ม จักเดือนพ่อลูกเพิ่น โอ้ย นี่เด้อลูกเบิ่มเด้อพี่น้อง ครับ แม่เพิ่นได้ลูกมาจักโตแล้วพ่อ ลูกสี่โตแล้ว ในท้องมีอีกบ่
แม่นอะ
แม่น
ใกล้สิออกแล้ว
ใกล้สิออกแล้ว
แม่น ออกที่ปีใหม่
เนี่ย แม่สิออกใส่ปีใหม่นี่เด้อพี่ เพิ่นว่า นี่พี่น้อง แม่ก็สิออกใส่ปีใหม่ แม่ลูก ลูกแม่นี่เปิดไว้ที่ราคาใดพ่อ เปิดไว้ราคาไหน
เปิดไว้50
50เนาะ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยก่อนที่พ่อ
โทรไปเนาะโทรศัพท์ลืมลูกมัน
โทรศัพท์ลืมลูก พี่พ่อมาจากไส
มาจาก อำเภอยาง
อำเภอย่าง ย่างศรีสุราษฎร์นี่บ่
ครับ
โอ้
เราบอกครับ
ครับผม ไปหาเบอร์จริงตังได้มาตลาดนี่ประจำอยู่เนาะ
ครับประจำ
อ๋อครับผมมันมานี่พ่อ เอา มาเบิ่งกับหอยยงครับโอ้ยบ่ได้มาหาโดนแล้วสวัสดีครับ ได้มาตัวหอยยงมื้อนี่
อันนี้เหลือ3ตัวครับ
3ตัว
อันนี้เขาเนี่ยอันนี้เขาเลี้ยงครับ
ตัวนี้ควายเนื้อบ่
ตัวนี้เขาเลี้ยงครับ
ตัวนี้แม่ลูกตัวนี้มา
แม่ลูกตัวนี้ครับ
โอ้ลูกพ่อใดครับตัวลูกเพิ่นนี่
ลูกเป็นหลานเบิ่มครับเป็นสายเบิ่มครับเพิ่งอัตลักษณ์เลยครับ
สายเบิ่มเนาะ แม่เพิ่นนี่ติดมูลาบ่
ติดมูล่าครับพี่
ติดมู
ถ้าใครมาหลายแล้วอัน มีกำไรขาดขามี เท่าไปแล้วครับ
ครับ ได้ลูกแม่ตัวเราแม่เพิ่น
ลูกตัวที่สองนี่แหละครับ
ตัวสอง ตัวในท้องมีอีกบ่
ไอ้กำลังขึ้นพอดีครับ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นเลยเนาะ นี่ครับ
ลูกเขาได้2 เดือนกว่าครับ
ลูก2 เดือนกว่าลูกเถิกเนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
อ๋อตัวแม่บ่
นี่ลูกตัวแม่
โอ้ ลูก
นี่ครับ
ลูกเพิ่นพี่น้อง
ครับ หางามสวัสดีครับ
ด้วยนะ
ลูกเป็นเอละเป็นหลานบีกุไทยครับพ่อเขาเป็นลูกบีกุไทยครับ
ครับพ่อเป็นลูกวีกุไทยเนาะ
ครับไว้แถวบ้าน
อ๋อ แม่ลูกตัวแม่ลูกนี่เปิดไว้ที่ราคาใด
29,000ครับผม
29,000เนาะ
ครับแม่สูง138ครับ
ครับแม่สูงอยู่ที่138แม่ลูกงามๆนี่ซะ
ลูกงามน้ำนมดีครับ
ครับ แล้วโต๊ะสายเนื้อเฮาเด้
นี่สายเนี่ยห้องไว้17,500ครับ
17,500เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับความงามของห้อยยงฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
098ครับ
098
849
849
0949ครับพี่
0949ครับผมห้อยยงคือเก่าแล้วครับสวัสดีครับทางนี้จะคว้างมันไปใส่เนาะ
นี่มีแต่คุยเนี่ยขายไปแล้ว
อันไอ้ใส่รถผูกใส่รถไว้นี่คือขายเบิดแล้วเนาะ
ไอ้พวกนี้ขายแล้วครับ
โอ้ครับนี่ขายเบิดแล้วของเจ้าเบิดเลยบ่นี่ห้อยยง
อันนี้ของ พี่มันครับ
โอ้ทีมงานเดียวกันเนาะ
ผมมาที่
ครับ มื้อนี้เวียดนามเขาหลายบ่
เป็นน้ำไหลเดี๋ยวมันก็สีแต่พวกแม่อ้วนๆนะครับเน้นแม่มันอ้วนๆแม่ตัวนี้
ครับเวียดนามก็เน้นแม่มันอ้วนๆเนาะ ครับ
เอาเจ็ดร้อยเลย
บ่ลงดอก
งางเมืองบรรยากาศ ขายแล้วปะครับ โอ้ เวียดนามมันเข้ามาหลายเนาะมื้อนี้
ไม่ได้ว่าเป็นไร
ขายได้ไหมพ่อ
ยัง
สองตัวนี่บ่ สามตัว ตัวแรกนี่เปิดไว้ราคาไหน 75เอา ตัวสองดิ
น้องเด็ก
85ตัวสาม
9,000
9,000เอาควายสามตัวนี่นะพี่น้องราคาเบาๆเอาฝากเบอร์โทรหน่อยไปนะพี่พ่อ
064
064
064 852
852
9964
9964ครับราคาต่อรองได้อีกอยู่บ่
เจ้าให้มา
เอา
เอาเจ้าให้มามึงดู
เอา16,000
โอ้ย
เอาพี่น้อง
ขายคือกันเนาะ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายหรอบ่ไอ้
ยังครับผม
กล้วยดอนเนาะ จักปีจักเดือน
6 เดือนครับ
6 เดือนสูงเท่าไหร่ครับนี่
132
132ลูกพ่อใดครับ
ลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้างามๆนะพี่น้องเด้อค่อยสาวหน่อย นี่ครับเบิ่งต้นตัวดีๆเปิดไว้ที่ราคาไหนครับผม
39,000ครับ
เปิดไว้ที่ 39,000ครับเอา ฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
0611
0611
8104
8104
65
65ครับราคายังคุยกันได้อีกเนาะ
ต่อรองได้
ครับราคาก็ยังว่าต่อรองได้อีกครับ เนี่ยพี่น้อง เอา
แข้งขาก็ดีครับวันนี้เอาสักสามหน่อย
ช่องเจ้าชื่อว่าอย่าง
จ่าสายฟ้า ชาแนลครับ
ติดตามไลฟ์มาเลย
ก็บ่หลายนะครับ 7,000 6,000 7,000นี่แหละครับ เนาะ เอา ไปกันละบุญนะ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะ อืม อืม เอา แดดเริ่มที่มาแล้วพี่น้องแย่งหาควายงาม
โอ้ยแล้วมึงไปขึ้นปกเผา
เอา ตัวไม่แล้วบ่ครับนี่
ครับ
ตัวไม่แล้ว เอามาเบิ่งอีกตัวครับ สาวน้อยสาวน้อย จักเดือนครับสาวน้อยนี่
7 เดือนครับ
7 เดือนลูกสายใดครับ
เพชรลำโขง
เพชรลำโขง สูงอยู่เท่าไหร่120เนาะประมาณ120ครับเปิดไว้ที่ราคาไหน
เปิดไว้17,000ครับ
17,000ครับนี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรอีกรอบนะ
094ครับ
094
539
539
4445ครับ
4445ครับผม ขายแล้วไว้
บ่ครับ เอาพระ
โอ้คนต่อราคากันอยู่ เอา นี่ครับต่อราคากันสุด คนต่อราคาอยู่เอา สวัสดีพ่อ ครับโอ้เจินเทินไปเนาะ เบิ่งงามๆใส่แดดครับเนี่ย แม่ท้องบ่
สาวน้อยครับ
สาวน้อยเนาะ ครับลูกพ่อใดครับนี่ ลูกเทอร์โบ จักเดือนจักปีแล้ว ปีกว่าเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ครับ ว่า 136เด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
37,000 บาท
37,000 บาท ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
098
098
184
184
2270
2270ครับพี่น้องจากทางไหนเนาะ บอระบือราคายังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมมันหมานครับ ครับแดดก็เริ่มมาแล้วนี่ครับแม่สาวเนาะ ครับ เอา เอาพี่น้อง ครับ สำหรับคลิป เปิดราคาควายเช็คราคาควายสำรวจราคาควายตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 จ่าสายฟ้า ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ